โอเค แล้วคลิปในวิดีโอนี้ครับ เราจะไปลง raid Demon Raid เอ็ม ทู ครับผม ก็คือเป็น raid ดาบพิฆาตอสูร raid ที่สองนะครับ ก็เป็น raid ที่มันจะ drop เมียอูซุยเอาไว้ evo zenitsu นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูเซตกันก่อนนะครับสำหรับ raid นี้ก็เป็น raid ธาตุมืดเนาะตัวที่เราต้องเอาไปนะครับก็เป็นตัวธาตุแสงครับซึ่งเป็น raid ที่เอาไอเซนไปโคลนบอสไม่ตายนะครับมันเป็นทางเดียวบอสมีตัวเดียวโคลนไปก็ไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะใช้นะครับก็จะมีมิคาสะครับผมแกมมาครับเอาไปตีแอร์นะครับแล้วก็เอาไปลุมถล่มบอสด้วยนะฮะ โกโจครับเอาไปหยุดเวลาครับเพื่อให้มิคาสะแกมมามันลุมตีนั่นเองครับหนวดดำไอจังแล้วก็สปีดวากอนครับโอเคสำหรับเซตทีมก็ประมาณนี้แหละแกมมาใส่ off ไฟนะมิคาสะ off ระยะส่วนที่เหลือก็ตามที่เห็นเลยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม Demon Raid เอ็ม สอง ฮะลุยนี่มีคาสิโนอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับให้เราเดินมาที่ตรงกลางๆ map นะครับคุณผู้ชมระวังสปีดวากอนเลย ให้ดูตรงตรงเนี้ยไอไอเนี่ยศาลเนี่ยศาลพระภูมิเนี่ย มันจะมีโค้งแบบเนี้ยโค้งเล็กๆเนี่ยนั่นแหละครับเราจะเล่นแถวนี้นะครับช่วงแรกเราก็ฟาร์มไปอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเปิดคูณสามฟาร์มได้เลยครับกดรัวๆครับโอเคพอ wave สามครับอัพสปีดวากอนเป็นขั้นหกแล้วนะครับทีนี้ก็วางไอจังครับไอจังผมจะวางประมาณตรงนี้ เนี่ยให้มันครอบฝั่งนี้เลยนะคุณผู้ชม อัพหนึ่งทีครับ โอเคพอมันขึ้นเคลียร์ wave รับหนึ่งทีใช่ไหม แล้วก็พอ wave สี่ครับมาวางแกมมาข้างหลังหนึ่งตัวครับ นี่วางเข้าไป ปั๊บแบบนี้ฮะ โอเคสวย กลับมาสปีดวากอนต่อครับ ตังที่เหลือลงไอจังครับ นี่ก็จะได้เป็นสปีดวากอนอัปเกรดเจ็ดไอจังอัปเกรดสามนะครับ แบบนี้เลย ก็รอครับรอขึ้น wave ใหม่ครับ โอเคพอ wave ห้าปั๊บครับเราเก็บมานะครับวางตรงนี้ครับ เนี่ยบริเวณแถวเนี้ยเนี่ยวางกลางๆเส้นหน่อย นี่วางเข้าไปเลยครับ ตังที่เหลือครับกราฟสปีดวากอนต่อ แล้วกราฟไอจังต่อแล้วก็เริ่ม buff เลยครับ ก็เก็บตังไปเรื่อยๆครับสบายๆฮะตรงนี้ ถ้ามีตัวหลุดไปอะไรก็ไม่ไม่ต้องสนใจมันมาก เราเราเน้นงกตังไว้ก่อนผมมันสายงกอยู่แล้ว หรือใครไม่อยากงกก็ได้นะจะวางตัวเพิ่มไปก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ฮะผมอัพสปีดวากอนก่อน อัพไอจังก่อนโอเคพอตังเหลือเนี่ยผมถึงจะวางตัวเพิ่มนี่ผมก็วางไปเลยแบบนี้ฮะ วางจนกว่าตังจะหมดอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยวางไป ปล่อยมันไป มีตังก็วางอีกแค่นั้นแหละ มีไหม เนี่ยเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี มันต้องได้หกตัวแหละนี่ไงเรียบร้อยแกมมาหกตัว โอเคตรงนี้ก็สบายแล้ว เอา Speed Wagon ต่อครับ อัพไอจังต่อครับ ตังที่เหลือครับลงแกมมาเหมือนเดิม กลับมาดูข้างหลังด้วย รอจนกว่ามันจะเคลียร์ชุดหลังเนี้ยหมดอ่ะเราค่อยขายแกมมาตัวนี้ แล้วก็ตังที่เหลือเราไปอัพแกมมาเลยคุณผู้ชมอัพไป มีตังก็อัพ มีตังก็อัพไม่มีตังก็ยังไม่ต้องอัพครับ เล่นชิวๆไปฮะเนี่ยเปิดคูณสามด้วยลืมเลย อัพ Speed Wagon ต่อครับ อัพไอจังต่อครับอ้าวตังเหลือครับอัพแกมมาต่อ อัพสองทีแกมมาตอนนี้เราตีแอร์แล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ พอมันเคลียร์ตัวที่มันหลุดไปแล้วหมดแล้วอ่ะเราขายแกมมาด้านหลังเอามาวางข้างหน้าแทน โอ้ wave เก้าแล้วอัพ Speed Wagon ต่อครับไอจังครับ เอาแกมมามาวางแทนครับปั๊บ พอตังเหลือครับอัพแกมมาตัวอื่นครับ ให้อัพแค่เป็นสองขั้นพอนะคุณผู้ชมตัวละสองขั้นตัวละสองขั้น wave สิบกับ Speed Wagon อัพไอจังสลับกันครับตังที่เหลือครับลงแกมมาตัวละสองขั้นครับลงไปเรื่อยๆเนี่ยลงไป อ้าว wave สิบเอ็ดอัพ Speed Wagon ต่อ ไอจังต่อ เนี่ยเราลงแกมมาไปเรื่อยๆครับตัวละสองขั้น จนครบแปดตัวเลยคุณผู้ชม เนี่ย โอเคแปดตัวละ อ่า wave ขึ้น wave ขึ้นอัพ Speed Wagon ต่อครับ อัพไอจังต่อครับ จากนั้นครับวางหนวดดำตรงนี้ตัวหนึ่ง วางไว้ก่อน วางไว้แค่ตัวเดียวนั่นแหละ โอเค wave ขึ้นอีกแล้วอัพ Speed Wagon ครับ อัพไอจังครับอัพไม่ได้ ทีนี้เราก็เริ่มอัพแกมมาไปเรื่อยๆอ่ะตามเท่าที่ตังเรามี อัพ Speed Wagon ครับ wave สิบสี่ แล้วก็เดี๋ยว Speed Wagon ตัน wave หน้า wave หน้าก็ตันแล้ว โอเค wave สิบห้าครับอัพ Speed Wagon ให้ตันครับตังที่เหลือลงไอจังครับ นี่โอเคไอจังได้ขั้นสิบห้า Speed Wagon ตันนะครับตังที่เหลือ มาได้เวลาอัพแกมมาให้ตันแล้วคุณผู้ชม ไล่อัพให้หมดเลยคุณผู้ชม เนี่ยอัพไปทุกตัวเลยครับ เอาให้หมดเลย เอาให้ตันทุกตัว โอเคเดี๋ยวคูณหนึ่งก่อนเดี๋ยวเล่นไม่ทัน โอเคจากนั้นครับมาวางหนวดดำเพิ่มครับตรงนี้ครับ ตั้งเป็นลาสครับอัพสองที มาทีนี้ก็เริ่มวางมีคาสาได้ ให้ดูระยะของไอไอจังนะคุณผู้ชม ไอจังมีคาสาวางได้สุดตรงนี้เอามาวางหนึ่งตัวครับ อัพไป แล้วก็ สุดฝั่งนี้ด้วย นี่วางได้ตรงนี้อ่าวางไปอีกหนึ่งตัว คือเอาง่ายๆให้มันครอบทั้งหน้าและหลัง จากนั้นครับที่เหลือ มีคาสาที่เหลือก็ตังที่เหลือแหละลงมิคาสาให้หมดเลยครับ เอาไปเอ้ยก่อนก่อนจะลงมิคาสาหมดอะวางโกโจก่อนด้วยนะสี่ตัว นี่วางไปใกล้ๆแกมมาเลยครับข้างๆกันเลย สี่ตัวอ่า max unit ไม่เป็นไรครับ เรารอรอขายหนวดดำก็ได้ครับคุณผู้ชม อืมอืมอืม เอ๊หนวดดำตัวนี้ยังใช้อยู่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ใช้ผมจะได้ขายมันเลยนะ เอ๊ะผมขายหนวดดำตัวนี้เลยแล้วกัน เอามาวางโกโจดีกว่า แล้วก็อัพครับ อัพ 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 ก็คือตังค์แม่งเหลือเยอะจัดอะไม่รู้จะไปทำอะไร โอเคมีคาสะ อืม โอเคผมตัดสินใจละผมจะเปลี่ยนเอาหนวดดำมาวางฝั่งนี้แทน ไม่ต้องปรับ priority ฮะ ให้เราดูที่ระยะมีคาสาคุณผู้ชม คือมีคาสาผมระยะตีมันสุดตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพยายามให้ มอนเนี่ยมันอยู่ใกล้ระยะตีที่สุดแล้วค่อย slow นะครับ อาจจะ ขยับมาตรงนี้หน่อยก็ได้ เออประมาณนี้ก็ได้ ใกล้ไหม โอเคใกล้อยู่เออประมาณนี้แหละผมว่ากำลังสวย แล้วก็มีคาสาตัวนี้นะครับให้ตั้ง priority เป็น strongest เลยครับ นี่ strongest อันนี้เลยครับหรือว่าตีตัวที่แข็งแกร่งที่สุดอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวแล้วก็บอสด่านนี้มันโจมตีเราด้วยนะคุณผู้ชมตังเหลือบานนะใครอยากเอาตัวเจ๋งๆตัวไหนมาเล่นก็ได้นะครับตังเหลือบานจริง เดี๋ยวเรารอให้บอสมันโดน slow ปั๊บ พอบอสโดน slow เสร็จปั๊บอ่ะเราค่อยขายหนวดดำตัวนี้ ตอนนี้เราปล่อยมันไปก่อนปล่อยให้มันมีชีวิตรอดไปก่อนฮะบอสโดน slow ปุ๊บเดี๋ยวขายเลยนะโอเคขายเลยครับ ไปวางมีคาสาเพิ่ม เรามีสล็อตเหลือวางตัวละวางไปเลย จากนั้นครับเดี๋ยวรอบอสมันเข้ามาในระยะโกโจแล้วก็ค่อยหยุดเวลาครับคุณผู้ชมตรงนี้เสร็จหมดทุกอย่างแล้วครับอ๋อผมก็ว่าทำไมมันช้าจังผมลืมคูณสาม โอ้โถเอ้ยผมก็เล่นตั้งนานลืมคูณสามในด่านนี้เราไม่สามารถหยุดเวลา auto ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่า บอสมันจะทำเราหลับนะครับเราต้องหยุดเวลาด้วยมือครับผมใครอยากจบไวขึ้นจะขยับขึ้นไปเล่นข้างหน้าหน่อยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกัน โอเคบอสเข้ามาละหยุดเวลาเลย นาฬิกาหมดก็กดครับ กดแล้วก็รอฮะบางทีบอสบอสมัน stun เราอ่ะเราต้องรอแป๊บหนึ่ง เอ๋แล้วก็กดไป เนี่ยบอสมัน stun เราพอเรากดปุ๊บอะมันจะยังไม่ติดต้องรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ติดอ่าพอมันติดเราก็วนไปเรื่อยๆฮะ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึง auto ไม่ได้นะครับเพราะว่าบอสมัน stun ครับเราต้องคอยหยุดด้วยมือฮะ นาฬิกาหมดก็กดครับแล้วก็รอนาฬิกาขึ้นอ่า พอนาฬิกาขึ้นก็รอหมดหมดแล้วก็กดแล้วก็รอมันขึ้นใหม่ อ่ากดไปเนี่ยวนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ชิวๆไป ไปสบายฮะ ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นแค่เราต้องหยุดเวลาด้วยมือแค่นั้นเอง บอสจะหมดหลอดละ บอสใกล้ละ บอสใกล้ขึ้นวันแล้วคุณผู้ชม เหลือเลือดไม่ถึง หนึ่ง บี นะครับตอนนี้ ประมาณสี่ร้อยล้านละ สบาย โอ้โห ไม่ เป็นไงเหลือร้อยล้านละ เรียบร้อยฮะ ก็จบไปครับผมสำหรับ raid เมียอูซุยครับมาดูกันว่าจะ drop เมียอูซุยคนไหน อ๋อ drop เมียคนที่หนึ่งครับโอ้โห นี่โอ้โหแล้วดูหุ่นเขาหุ่นเขาเป็นทรงนาฬิกาทรายด้วยเยดเคโคตรตึงแหม โอเคก็จบไปสำหรับ raid นี้นะครับผมก็เล่นประมาณนี้แหละ ก็ใช้วิธีการตีสดเอาเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร raid อะไรก็ติดตามเอาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ